แม่ ยอดแหลมๆมันจะต้องเป็นวัดแน่ๆเลย มีวัดก็ต้องมีพระ จะลองเรียกให้พระมาช่วยดีกว่าไม่ไหวแล้วเชียว พระ
ไป
โอ๊ย
ชื่อมีเรียกตั้งเยอะแยะหลวงพ่อก็เรียกไปเด็เรียกซะชื่อจริงเลยเรียกพระ
โอ๊ย
ใคร
ยามพี่ไป ไม่เคยเป็นห่วงเป็นใย ไม่เยี่ยวไม่ยา พี่มา ขา
ไปพูดไปเกิดนะโยมนะ พระกลัวผี
โอ๊ย
อะไรนะผีมันนะ
ไม่ใช่
อะไรใครแล้ว
หลวงพ่อ
ว่าไง
ใช่พระหรือเปล่า
เอาพระสิ
ออกมาช่วยหน่อย
เป็นอะไรเป็นอะไร
ท้องจะคลอดลูก
ท้องก็ไปโรงพยาบาลนครปฐมดิโยม
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ออกมาช่วยหน่อย
อย่างนี้แหละคนเราอะ
พ่อ
เวลาทำไปทำกันนอกวัดเวลาออกจะมาออกในวัด
โอ๊ ย
ถ้าทำกันในวัดพระจะได้ช่วยกันเต็มที่
โอ๊
อย่างนี้จะมาโต
ย หลวงพ่อ
ไงโยมแล้ว
ช่วยด้วย ตายแล้วอย่ามาหลอกมาหลอนเลยโอ้ยก็กลัวมาคนเดียวอยู่ในตามปูนไปขวดน้ำไม่ให้
กลัวอะไรกลัวอะไรโยม
ผีผี
ผีที่ไหนแล้วกูพระ
พระเหรอ อุ้ย พระเหรอเนี่ย
พระโยม
อ้าว หลวงพ่อ ยังไม่โกนจุกอีกเหรอ
พระจีนพระจีน
อ๋อพระจีน
ไป
อ๋อนึกว่ายังไม่ได้เลิกโกนจุก
เข้า อะไรเรายื่นมือมาทำไม
พยุงไปหน่อยเดินไม่ไหวแล้วหลวงพ่อ ช่วยทีเถอะ
ต่อศีลอีกแล้วกู
โอ๊ย
โอ้โยมมือนิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ก็อาบน้ำแร่แช่น้ำนมมาหลวงพ่อ
ผัวไม่มาไงผัว
โอ๊ย อย่าพูดถึงผัวได้ไหมหลวงพ่อ
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยผัวทิ้ง
ผัวทิ้ง ได้ปุ๊บแล้วทิ้งปั๊บเลยว่างั้น นี่มีผัวใหม่ประชดแม่มเลย
มีผัวใหม่ประชด อุ้ยแล้วใครล่ะหลวงพ่อดูดิลูกกับท้องขาเนี่ย
ปะโถมีคนอยากได้ตั้งเยอะแยะทำไมไม่มองหวะ
จะมีใครอะหลวงพ่อ
มี นี่ถ้าเรามีผัวเราต้องมีผัวในเครื่องแบบ
โอ้ ย
มีผัวในเครื่องแบบเลย
โอ้ย ต้องเป็นทหารตำรวจแน่ๆเลย
พระนี่แน่
พระเหรอ
สบายใจ
ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องทำกับข้าว
จะมาแย่งกูกินอีกก็งั้น
โอ้ย
ไปค่อยๆเดินโยม
ค่อยๆนะหลวงพ่อโอ้ย
ระวังนะขั้นบันไดมันเยอะเดี๋ยวล่วงโยม
โอ๊ย หลวงพ่อ
โยมรออยู่นี่นะเดี๋ยวไปสึกแป๊บ
เดี๋ยว
อยู่ไม่ได้นะ
หลวงพ่อทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวอาบัติหมดแล้ว
มัน ลื่นมันลื่น
โอ้ยใครมาเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มี
โถหลวงพ่อนี่ ไม่ระวังเลยฉันก็ท้องไส้อยู่เนี่ยหลวงพ่อ
ไหวไหม ไหวไหมเล่า
ก็มันก็ปวดไหว อ่ะหลวงพ่อ
อ่ะ
เมื่อกี้ปวดแทบขาดใจ เฮ้ยทำไมหายปวดเป็นทิ้งเลย
แสดงว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว
ไม่อาการดีขึ้นแล้วหลวงพ่อ
รีบไปโรงพยาบาลเลย
อยู่ไกลไหมเจ้าคะ
อยู่แถวนี้นี่แน่
อยู่แถวนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวรีบไปคลอดลูกก่อนเดี๋ยวจะมาหาหลวงพ่อ
จ้า เจริญพร
ลาก่อนนะหลวงพ่อ
โชคดีนะ
ไปแล้ว โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เป็นไรโยม
ช่วยด้วย
เป็นอะไรเป็นอะไรล่ะ
ไม่ไหวแล้วจะคลอดลูกแล้ว
ไม่ไหวก็ไล่โยม
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
ผ้าหลุดไม่เป็นไรถ้าตังกูหายมึงโดน ตังกูอยู่
ว่าโอ๊ยโอ๊ย ไม่กลัวหายไงอ่ะ เอ้ยทำงี้ หลวงพ่อ
อะไร
ว่าปวดใจจะขาดแล้วเจอชุดหลวงพ่อไปหายปวดอีกแล้ว
กูใส่เอาไว้วิ่งตอนเช้า
ฟิตเนสเหรอ ว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดิ
ปล่อย เดี๋ยวลูกเมียกูเห็นทำไงเนี่ย
ไม่
อายมัน
แม่ปวดจนเหงื่อ ไหล แม่ปวดจนสิ้นเสียงสั่ง ปวดเสียจนใจ จะหลุด
ปล่อย
แม่ปวดเสียจนสุดกำลัง
กูแสบแล้วนะปล่อย
พบกับน้องนัทครับ จะไปเต้นแอโรบิกตอนเช้าไงหลวงพ่อ
มาไหมเนี่ย
ไอ้ทำอะไรเล่าผมมาหอบผ่อนให้ดีที่เล่า
มันดึงอ่ะ
เออ ยิ่งเป็นข่าวกันอยู่ทั่วๆไป
เด็กอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้หนูออกมาได้
ไอ้ โอ้โหทำอะไร
อะไร หาเด็ก
ไปหาอะไรตรงนั้นแล้ว
ทำไมเล่า
ไม่ต้องไปหาแล้ว
มาไหมเนี่ย
ฉันเอาเด็กมาส่ง
โอ้เป็นตัวส่งเด็กแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลวงพ่อ
ฮะ
หน้าคุ้นๆนะเนี่ยไหนดูดิ โอ้ยเหมือนพระนักเทศเลย
รางวัลใครครับ
ของใคร
ของใครครับเอาของนะ
นัดนะ
โอ้ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ไอ้นัดเนี่ยเมียมึงใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้เบิ้มนี่หว่ากูจำได้
ไหนก็ไหน
เมื่อเย็นยังไปเตะตะกร้ออยู่กูเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อับเบลรับรางวัลด้วย
รู้เรื่องเงินไม่ต้องบอกเดี๋ยวกูเดินถึงเอง
โอ้โห เดินจีวรปิวเชียร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับป้า ครับใครอยากแวะพรุ่งนี้มั้งนะ <laughs> ขอบคุณครับ
เรามาเล่นที่นี่ต้อง3 คืนเชียวนะ
3 คืน3 คืนขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
<laughs> ขอบคุณมากครับ น่ารักเนาะฝนตกก็ยังนั่งชมกันนะ คนที่นี่ ว่าไง
เฮ้ยหน้าตาเหมือนพระนักเทศเลย
อากูพระนักเทศ
จริงไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ย
โอ้โถ ยายพูด
ทำไมอ่ะ
เทศร้อยวัดชนะร้อยวัด
โอ้โห
กูนี่นะวันนี้ไปเทศมามันมาดเลยวัดโพเศรษฐี
เทศกันไหนอ่ะ
มหาราช
โอ้โห ชนะแน่นอน
แพ้เขา
แหมแพ้เสียงหวดเชียว
แพ้
แพ้
มึงเก็บตังค์ให้ดีนะนี่กูบอกตรงเลย
เอาทำไมเล่าก็งานก็มีก็ต้องเก็บไว้มั่งแหละ
มึงจะรู้ไงอะไรจะเกิดขึ้นเดือนหน้าเนี่ยผู้บริหารประเทศไม่อยู่แล้วลำบากแล้ว
จริงดิ
จริงๆเดือนหน้าผู้บริหารประเทศไม่อยู่ทั้งเดือนน่ะ
โอ้โห
จริงๆอ้าวนายกชื่อเล่นชื่ออะไร
จริงอ่ะ
เดือนหน้าเดือนอะไร
ตุลา
ลาทั้งเดือน ควายมึงเคยดูไหมเดือนป้อมลามีไหม
เฮ้ย
ตุลา เดือนหน้าเดือนตุลา
อย่าไปบอกลิเกหลังโรงก่อนนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปบอกด้วยนะ
เออฮะ
ว่าเตรียมประกันกูด้วย ไม่อยากจะเล่นหรอกมุกเนี้ยกำลังดัง โยมตื่นสักทีเถอะอยากเข้าและใจคอไม่ดีวะ เอ้านี่เห็นไหม นี่เด็กเด็ก
หลวงพ่อ โอ๊ยนี่
ลูกโยม
ลูกแม่ ตายแล้ว นับว่าเป็นบุญ ที่หลวงพ่อได้ช่วยเหลือเขาไว้นะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า
หลวงพ่อ
จ๋า
จะบอกความจริงให้หลวงพ่อเลย คือแท้ที่จริงแล้ว ดิฉันเนี่ยไม่ใช่ไพร่สามัญชนคนธรรมดานะเจ้าค่ะ
และโยมเป็นใครกันจ๊ะเนี่ย
ดิฉันเป็นพระมเหสีขององค์กษัตริย์ทรงบดินทร์
เป็นเจ้า
ใช่นะเจ้าค่ะ
แล้วมาที่นี่ได้ยังไงล่ะโยม
คือเรื่องนั้นนะ ถ้าจะให้เล่านะก็ยาวตอนนี้บ้านเมืองนะกำลังเดือดร้อน หลวงพ่อช่วยอะไรหน่อยได้ไหมเจ้าค่ะ
บอกมาเลย
ช่วยดูแล ลูกของดิฉันได้ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ให้โยม
ฝากดูแลด้วย
และขนมยังไงแล้วเนี่ย
อีก20 ปีจะมาส่งค่านมนะเจ้าค่ะ
หลวงพ่อไม่ต้องจำนำโบสถ์ซื้อนมให้เด็กเลยไง
โอ้
20 ปีอ่ะ
หลวงพ่อ
เดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้นะ
เมตตานะเจ้าค่ะ
จ้า
ถ้าฉันไม่ตายก็จะกลับมาหาลูกนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงจะดูแลอย่างดี
งั้นลาก่อนนะเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
แม่ ไปก่อนนะลูก
ไปลูกไปลูก อยู่หลวงพ่อเดี๋ยวเลี้ยงเองไม่ต้องเป็นห่วงนะโยมนะ ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง ไม่อ้าว ไอเด็กสองคนนี้ไม่ร้องแล้วเด็กที่ไหนร้องวะน่ะ อยู่ในย่ามอีกสองคนโยม เต็มไปหมด เอาเดี๋ยวจะชี้ให้ดูทีละคนเลย เด็กมันเยอะเกินอ่ะ นี่ พระเอกสอนรามอเนกลาภอันนี้หัวหน้าเรา อันนี้ พระเอกน้องบิ๊กอเนกลาภ ดาวตลกน้องเต๋าน้องบาสถามโยมหน่อยชอบดูลิเกไวหรือลิเกช้า
ไหว
อ้าวอยากดูไวก็เอาตังค์มาซื้อนมให้เด็กดิ มันจะได้โต เล่นไปเรื่อยๆก็ได้
ด้วยความสงสารเด็กหลวงพ่อจึงเก็บเด็กเลี้ยงไว้ที่วัดแห่งนี้ จบการแสดงต่อไปครับ
จะวัดหรือเวียงขอเลี้ยงเอาไว้ ให้เองอาศัยเข้าวัด ไม่คิดแข่งข้อ หลวงพ่อไม่ขัด อย่าเพิ่งด่าศาสตร์เหมาะสมเชิญท่านมาเช็คนี่เด็กผู้ชายปุกปะผ่านไปหลายปี เล่นเร็วทันใจ ไว้ด่วนจี ไม่มัว